ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของซิมการ์ดในประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่ยก็เคยรีวิวนะในส่วนของการสมัครซิมการ์ดผ่าน LINE Mobile ใช่ไหมครับตั้งแต่สมัยอยู่หอเก่าแต่ในปัจจุบันนี้หนุ่ยรู้สึกว่าอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแผนใหม่เป็นใช้แบบ voice call ด้วยนะครับเนื่องจากการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยหนุ่ยยังรู้สึกว่าการใช้ voice call ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันอาจจะดีกว่าในการที่จะติดต่อผ่านทาง เขาเรียกว่าอะไรทางออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าบางที่เนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะติดต่อหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยเราจะติดต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ยากมากๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องทางในการให้โทรซะมากกว่านะครับดังนั้นก็เลยหนุ่ยก็เลยมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแผนในช่วงนี้พอดีนะครับก็เลยหาข้อมูลแล้วก็ปรากฏว่าหนุ่ยไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแผนจากการใช้ Data SIM ไปเป็น Voice Call ของทาง LINE ได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ทาง LINE Mobile ตอนนี้เขาปิดไม่รับสมัคร คนที่จะสมัครเข้ามาใหม่เพิ่มคือหนุ่ย ไม่สามารถที่จะ cancel แล้วก็สมัครโปรโมใหม่ได้เลยนะครับก็เลยคิดว่า เราก็เลยลองหาข้อมูลอื่นๆดูนะครับแล้วก็เอามาแชร์บอกต่อเผื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับซึ่งหนุ่ยไปอ่านบทความนะครับอันนี้เป็นบทความภาษาอังกฤษนะครับในบล็อกของ gaijinpot.com นะครับเขาก็เขียนข้อมูลเอาไว้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเนื่องจากว่า มันเหมือนก็เป็นช่วงเวลาที่นายกสุงะนะครับเข้ามารับช่วงต่อจากนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะก่อนหน้านี้นะครับที่พอเขาเข้ามาปุ๊บนายกสุงะเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการดำเนินนโยบายของการลดค่าใช้จ่ายทางด้านโทรศัพท์มือถือต่างๆนะครับสำหรับประชาชนซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยทำให้ บริษัทยักษ์ใหญ่หลายเจ้านะครับที่เป็นทางด้านผู้นำทางด้านเครือข่ายสื่อสารในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มีการปรับแผนขึ้นมานะครับแล้วก็มีความน่าสนใจอยู่หลายเจ้าเลยทีเดียวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าหากว่า เราจะใช้จ่ายในส่วนของ voice call ด้วยแล้วก็อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆด้วยเนี่ยคิดว่าถ้าค่ายใหญ่ๆอย่างเช่น Docomo au แล้วก็ SoftBank เนี่ยน่าจะต้องใช้ราคาover ประมาณ 4,000 5,000 6,000 ถึง 7,000 เยนอะไรประมาณนั้นได้เลยนะครับต่อเดือนซึ่งมันก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับการใช้โดยทั่วไปในประเทศญี่ปุ่นเนาะคราวนี้ พอมันมี plan ใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็มีความน่าสนใจอย่าง หนุ่ยจะไล่ให้ฟังนะครับมีทั้งหมด4เจ้าที่มีความน่าสนใจในปัจจุบันนะครับแน่นอน3ค่ายยักษ์ใหญ่ Docomo au SoftBank ต้องมานะครับแล้วก็อีกค่ายหนึ่งที่เป็นเจ้าใหม่เลยก็คือ Rakuten นะครับซึ่งอาจจะรู้จักกันในส่วนของ การซื้อของออนไลน์หรือว่า บัตรเครดิตต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่านี่เขาก็มีในส่วนของ การให้บริการทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับ Docomo เนี่ยเขาเปิดตัว plan ที่ชื่อว่า ahamo นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ย 2,970 เยนต่อเดือนนะครับ Data ที่เขาให้นะครับก็20 กิกะไบต์นะครับถ้าหากว่าจะเพิ่มมากกว่านั้นก็จะเป็น500 เยนต่อกิกะไบต์ครับ แล้วก็ ในส่วนของการค่าโทรนะครับ ค่าโทรศัพท์เนี่ยก็จะใช้ 30 วินาที22 เยนต่อ 30 วินาทีนะครับ 22 เยนต่อ 30 วินาที แล้วก็ call option อื่นๆนะครับ ก็0 เยนต่อเดือนถ้าหากว่ามีการโทรน้อยกว่า 5 นาทีนะครับ หรือว่าจ่าย 1,100 เยนต่อเดือนเพื่อที่จะใช้แบบ unlimited calls นะครับ ก็คือโทรได้ไม่อั้นนะครับ ข้อดีของ Docomo เนี่ยก็คือมี 5 minutes domestic call ก็คือง่ายเขาเรียกว่าโทรฟรี 5 นาทีนะครับต่อเดือนนั้น แล้วก็ free data roaming in 82 countries ก็คือสามารถที่จะ roaming ไปในประเทศอื่นๆ ได้อีก 82 ประเทศนะครับ โดยใช้อินเทอร์เน็ตของทาง Docomo ก็คือครอบคลุมนอกจากที่จะอยู่ในประเทศแล้วก็ยังไปต่างประเทศอีกด้วยนะครับ อันต่อมานะครับ au au นี่ก็เจ้าดังอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ออก plan name ที่ชื่อว่า Povo นะครับ ค่าใช้จ่ายรายเดือน 2,728 เยนนะครับ จะถูกกว่า Docomo ประมาณ 200 กว่าเยนนะครับ ซึ่ง Data ที่เขาให้ 20 GB เท่ากันนะครับ Data added ถ้าหากว่าต้องการเพิ่ม Data เข้าไปก็ 500 เยนต่อ จิกะไบต์นะครับ แล้วก็ค่าโทรนะครับ 22 เยนต่อ 30 วินาที เช่นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็อันต่อมาเนี่ย call option เขาจะมีว่าถ้าหากว่าโทรน้อยกว่า 5 นาทีนะครับ โทรน้อยกว่า 5 นาทีต่อเดือนเนี่ย ก็จะจ่าย 550 เยนนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะเหมาก็ 1,650 เยนต่อเดือนแบบ unlimited นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยข้อดีก็คือ monthly option เนี่ยสามารถที่จะ topping นะครับ สมมุติว่าสามารถเลือกได้เนาะว่าเราจะมีอยากจะเอา option อะไรเพิ่มเข้าไปหรือว่าเอาออกไปอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปดูรายละเอียดในส่วนของ au แต่ว่าใน plan เบื้องต้นราคาเบื้องต้นเนี่ยจะถูกกว่า Docomo นะครับ แต่อย่างไรก็ดีถ้าหากว่าเรามีการโทรที่น้อยกว่า 5 นาทีก็ยังจะต้องจ่ายในส่วนของค่าโทรศัพท์เพิ่ม 550 เยนอยู่ดีนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าใครอยากจะโทรรายเดือนก็จะแพงกว่า Docomo อยู่ดีนะครับ ก็ต้อง weight น้ำหนักกันดูนะครับ ในส่วนของ SoftBank นะครับ ก็ออก plan name ที่ชื่อว่า Line Mo นะครับ ซึ่งอันนี้หน่วยก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่มาแทน Line Mobile หรือเปล่านะครับทำให้ Line Mobile ตัวใหม่ไม่ได้เปิดให้คนสมัครเข้ามาใหม่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันกับ au โดยทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้แต่ว่าก็จะมีข้อที่ดีอย่างหนึ่งของ SoftBank ก็คือ ถ้าหากว่า Data อะไรที่ใช้เกี่ยวกับ Line นะครับ Line Application เนี่ยเขาก็จะไม่คิดไปในการ คิด Data ใน 20 GB นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าใครใช้ LINE เยอะๆ มากๆนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ SoftBank นะครับ ถ้าเทียบกันนะระหว่าง au กับ SoftBank ก็เลือก SoftBank แต่ว่าถ้าหากว่าใครใช้ Data อื่นๆ ค่อนข้างที่จะเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ก็ <coughs> เลือกโดโคโมก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรอ้อแต่ว่าถ้าหากว่า SoftBank เนี่ย ถ้าใช้เพิ่มมากกว่า 20 จิกนะครับ ก็จะคิด 550 เยนต่อจิกะไบต์นะครับ ก็คือจะคิดมากกว่าประมาณ 50 เยนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Rakuten นะครับ Rakuten เนี่ยเขาออกโปรโมที่แตกต่างจากคนอื่นหน่อยนะครับ ก็คือเป็น Unlimited 6 นะครับ Unlimited 6 ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีไล่ตั้งแต่ราคา 1,078 เยนจนไปถึง 3,278 เยนทำไมไล่แบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยที่เขาไล่แบบนี้เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้ Data 1 GB ขึ้นไปนะครับ1 GB มากกว่า1 GB เนี่ยจะจ่าย 1,078 เยน ถ้าจน Unlimited เลยเนี่ยก็คือแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยเนี่ยก็จะจ่าย 3,278 เยน คือ maximum ที่สุดที่จะต้องจ่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะไอตัวราคาเนี่ยเขาจะปรับอย่างอัตโนมัติตามจำนวน Data ที่เราใช้เลยนะครับ <coughs> คราวนี้เนี่ยถ้าหากว่าจากที่หนุ่ยไปอ่านข้อมูลมาก็คือถ้าต่ำกว่า1 GB เนี่ยเขาก็จะไม่คิดเงินนะครับ ก็คือฟรี Data ที่เพิ่มอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าเขาไปถึงขั้น Unlimited แล้วสำหรับการโทรนะครับ เราสามารถโทรได้ 22 เยนต่อ 30 วินาทีอันนี้ก็เช่นเดียวกันกับเจ้าอื่นๆ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ในการที่โทรภายในประเทศเนี่ย ถ้าหากว่าเราใช้การโทรผ่านทาง Rakuten Link App นะครับ ก็สามารถที่จะโทรได้ฟรีนะครับ โทรได้ฟรี แต่มันก็อาจจะมีบางเบอร์ที่แบบไม่สามารถโทรได้ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วสามารถโทรได้ฟรีผ่านทางแอปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าต้องการจะโทรแบบ international แบบ unlimited โทรไปต่างประเทศได้นะครับ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายแค่ 1,078 เยนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยหรือก็คิดว่า Rakuten ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับการสมัครตัวโทรศัพท์ตัวเบอร์โทรศัพท์มือถือ รวมถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะคุ้มค่าพอสมควร เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรนะครับ ก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันดูได้นะครับสำหรับ episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย